สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของSoomnyVivii แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Yandere Simulator อีกแล้วครับผมฮู้จะบอกเลยว่าด้านหลังนะคะปุ๊บบึมด้านหลังก็คือคราวที่แล้วเนี่ยเราได้กำจัดโอซานะและไรบารุไปคู่กันนะคะ และปางก็มีปมในใจค่ะทุกคน ปมในใจของปางก็คือปางเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาทำปุ๋ยให้กับปางกันค่ะอ่าเราจะเริ่มจากการไปที่ชมรมก่อนเลยนะคะ ชมรมปลูกผักปลูกหญ้า แล้วจะไปถามเคล็ดลับจากหัวหน้าชมรมนะคะ ว่าเอ้ยทำยังไงเขาถึงจะปลูกได้ขึ้นสวยงาม มีดอกไม้มาทัดหงทัดหูแบบอย่างนี้ เอ๊ะ แต่ท่าเดินนี่ได้มาจากไหนนะ อยากได้บ้างอะอยากทำบ้าง อยากเดินแบบอรชรอ้อนแอนบ้าง อันนี้มันแก๊งเด็กแนวนี่ ปางก็ยังมีความใฝ่ฝันอยากจะเข้าแก๊งเด็กแนวอยู่นะคะ
Looking for trouble?
ยังไม่ได้มองเลย บ้าบอชอบแบบหาเรื่องเด็กแนวเนี่ย อ่า แผนในวันนี้นะคะก็คือเราจะลองคุยกับนี่นะคะ คือเขาเป็นหัวหน้าชมรมใช่ไหม ถ้าเขาบอกเคล็ดลับการทำสูตรปุ๋ยดินสูตรวิเศษของเขาให้เรานะคะ เราก็จะไม่ทำอะไรเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่บอก ปางก็จะไม่สามารถปลูกกระบองเพชรขึ้นได้ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องนำเขามาทำปุ๋ยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันเนาะว่าเขาจะยอมบอกสูตรไหมแบบสูตรง่ายๆ สูตรลับๆของเขาเนี่ย ไม่อยากทำอะไรเลยอะช่วงเช้าแบบนี้แบบอยากจะชิลๆโอ้โหจะบอกเลยว่าแปลงผักที่นี่นะคะ สวยงามมากอุ๊ยนั่นไงเขามาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปถามเคล็ดลับของเขากันดีกว่าค่ะอ๋อโทษนะคะ คือมีเคล็ดลับอะไรในการทำไหมคะแบบสูตรปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะขอโทษนะจ๊ะฉันไม่สามารถบอกเธอได้มันเป็นสูตรลับของชมรมนะจ๊ะเอาเอางี้หรอโอเคค่ะไม่เป็นไรยันจังก็มีวิธีการทำสูตรปุ๋ยของยันจังเองฉะนั้นเดี๋ยวเรามาขโมยกุญแจกันดีกว่าค่ะทุกคนเริ่มจากการขโมยกุญแจค่ะอุ๊ย F อุ๊ย R อุ๊ย R อุ๊ย E โอ๊ยเธอทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยอย่ามาทำแบบนี้นะมันไม่สนุกเลยอ๋ออ๋ออืมไปไหนใจเย็นๆสิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืมมา F F บาบะบาบะบาบะเอาเอายากจังเลยอ่ะโอเคโอเคเอาใหม่ทุกคนขโมยกุญแจมันยากขนาดนี้เลยเหรอปกติยันจะไม่ค่อยขโมยของอะค่ะฆ่าชิงทรัพย์อย่างเดียวอุ๊ยได้แล้วได้มาแล้วค่ะนี่ก็คือกุญแจเข้าห้องปริศนาอยากรู้จังเลยในนี้มีอะไรขอเข้าหน่อยจ้าโอ้โห ยในนี้นี่คือแบบอุปกรณ์ครบครันมากเลยอะทุกคน เอ่อยันจังจะขอโหวตนะคะว่าจะเลือกใช้อะไรในการทำปุ๋ยในครั้งนี้กอไก่ขวานขอไข่ถังน้ำมันคอควายยาพิษเบื่อหนูงองูพรั่วอะติ๊กตอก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 ทำอะไรดีเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนอ๋อนี่มันแปลงแครอทแปลงแครอทที่สวยงามฉะนั้นค่ะยันจันจะนำหัวหน้าชมรมมาทำปุ๋ยแครอทค่ะ เลือกแล้วค่ะก็คือถามไปอย่างนั้นแต่จริงๆอะเลือกไว้ในใจอยู่แล้วนี่ เรามาไว้ตรงนี้ก่อนอ่าเดี๋ยววางของไว้แล้วก็นำสิ่งนี้ค่ะนี่ก็คือมีดในตำนานมีดยักษ์ที่มีความคงทนมากในระดับที่อุ้ยอุ้ยนางเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวเดินไปทางนู้นดีกว่าระดับที่สามารถฆ่าคนได้เพียงแค่สะกิดเอาละค่ะถึงเวลาแห่งการลงทันอุ้ยนางแบบนางรู้ตัวนางรอบรู้อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้อมด้านหลังอ้อมด้านหลัง จากนั้นก็ attack นี่แน่เป็นยังไงล่ะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่า อย่ามางุบงิบสูตรสูตรลับในตำนานนั้นต้องเป็นของฉัน โอ้พอได้หัวเราะแล้วมันสดชื่นค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอานี้ไปเก็บไว้ในนี้ก่อน อุ้ยเดี๋ยวมาจัดการ ต้องรีบนะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีคนเห็นเราไหมอะดิอุ้ยเยหัวหน้าหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ย มานี่มานี่ตามฉันมานี่ตามฉันมานี่เดี๋ยวฉันจะวางเธอเอาไว้ตรงนี้ว้าย ยายนี่นี่ใส่กระโปรงกุ๊กกิ๊กมากเดี๋ยวเราจะนำพลั่วนะคะไปขุดแปลงแครอทอุ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะได้มาเป็นชาวสวนเนี่ยฉันน่ะชอบจริงๆเลย ฉันขอเลือกเป็นแปลงนี้แล้วกัน ไม่เอาเอาแปลงตรงกลางจะได้เนียนๆมาขุดกันเถอะฮึช อึ๊บ นี่แน่ หืมแครอทจะได้ดกดก โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย แล้วเราก็นำพลั่วเนี่ยอ๋อวางไว้ก่อนต้องใช้กลบลืมเลยนี่นี่นี่เธอพร้อมที่จะเป็นปุ๋ยหรือยังเออฉันตายแล้วนะไปไปเป็นปุ๋ยกันเถอะปุ๊บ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 ดุบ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  โอเคมากลบกันดีกว่าจะได้ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไร เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกบ หัวหน้าชมรมแปลงดอกไม้นี้นะคะเพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยแก่น้องแครอทมากมายพวกนี้เริ่มเลย ฮัชชืบ หนึ่งซุป สองซุป อ๋อแค่สองซุปมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อเกือบลืมแน่ การที่เราจะเป็นฆาตกรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นักปลูกพืชที่ดีนะคะเราจำเป็นจะต้องทำลายหลักฐานด้วยเดี๋ยวเรานำมีดไปเผาโหเอ้ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ปิดประตูด้วยจ้า มองซ้ายมองขวามีใครเห็นไหมเนี่ย ฮึบ ไม่น่ามีใครเห็นแล้วนะทุกคน ปึ๊บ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  ข้ามถนนดีกว่าข้ามถนน วับวับ คือเนี่ยเราวิ่งวิ่งผ่านห้องพักครูเลยนะไม่เห็นเหรอ อาจารย์ใหญ่คะยันจังถือมีดอันเบ้อเริ่มเลยนะคะไม่เห็นเหรอคะ ตรงนี้เป็นแก๊งเด็กแนวนะคะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งผ่านแก๊งเด็กแนวให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำการเผาให้เร็วที่สุดนะคะหนึ่ง สองสาม ว้ายไม่มีอะไร นี่หึ อยากมีเรื่องหรือไงฮะ ไม่นะเธอเจ๋งมากเลยใช่ไหมจะลองเหรอจะลองเหรอจะวัดเหรอฮะ นี่จะบอกให้นะยันจังน่ะไม่พูดเยอะหรอกถ้ายันจังจะทำอะไรขึ้นมาจริงๆนะพวกนายไม่รอดแน่ทำลายหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยโอ้เป็นเช้าที่ดีนะคะสำหรับยามเช้าแบบนี้ก็เหมาะที่จะทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอุ้ย ทุกคนคะตั้งแต่เราได้ทำการฆาตกรรมโอซานะไปเนี่ย เหมือนว่ายามเช้าจะมี security เพิ่มขึ้นมาหน้าโรงเรียนด้วยนะคะนั่นเลยค่ะถ้าเราเดินไปเจอนี่น่าจะมีเรื่องอยู่โหยตั้งใจเรียนกันดีมากทุกคนนะทุกคนก็ตั้งใจเรียนหมดมีหล่อนแหละยายหัวชมพูไม่เรียนอยู่คนเดียวเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าเรียนกันดีกว่าปาปาปามันก็สายมากแล้วเดี๋ยวโดนคุณครูดุนะ โอ้อย่าดุยันนะยันไปปลูกผักมา ไม่ได้ทำเรื่องอะไรแปลกๆเลยด้วยเอาห้องเรียนอยู่ไหนไม่ได้มาเรียนนาน บืดไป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  เอ้ยอย่ามาขวางทางนะเด็กเรียนจะเรียน เอาละค่ะนี่ก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วก็คือยันจังนั่งเรียนแบบครุ่นคิดในใจว่าเฮ้ยจะมีใครจับได้ไหมนะว่าหัวหน้าชมรมแปลงผักเนี่ยหายตัวไปแต่ก็ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนถ้าเรากลับบ้านแล้วเนี่ยเราถึงจะได้รู้ว่าเขารู้ตัวกันหรือเปล่า คือที่นี่เราเด็กเด็กที่นี่คือหายไปวันละคนสองคนนี่ไม่รับรู้เลยนะไม่รับรู้กันเลย ยันจังน่ะไม่ทำความสะอาดหรอกนะยีผู้คนพวกนี้ฉันจะกลับบ้านอย่างเดียวเท่านั้นจ้า กลับบ้านดีกว่า นี่นี่เธอรู้ไหมว่าหัวหน้าชมรมปลูกผักน่ะเขาหายตัวไปฮะจริงเหรอฉันนี่ไม่เห็นรู้เลยคือ ตอนแรกน่ะฉันก็นั่งแชทกับเขาอยู่ดีๆแล้วเขาก็หายไปเลยฉันว่าจะไปเข้าชมรมกับเขาซะหน่อยฉันคิดว่านะยายเนี่ยต้องแอบหนีไปกับผู้ชายแน่ๆเลยเพราะว่าฉันเห็นแปลงผักเดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำนะโอ้ไม่มีเงื่อนงำนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนเราอ่ะเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเยอะเลยนะเธอรู้ไหม ว่าอยู่ดีๆอ่ะดิฉันได้ยินข่าวลือมานะข่าวลือว่าเพื่อนรักของยายโอซานะน่ะที่อยู่ห้องหนึ่งอ่ะจำได้ไหม เขาได้หายตัวไปชื่อชื่ออะไรนะหัวเหลืองๆไรไร ไรไรฝุ่นหรือไรอะไรสักอย่างนี่แหละนี่หล่อน อย่างนั่นชื่อไรบารุอ๋อนั่นแหละคนนั้นแหละเธอฉันว่าฉันฉันได้ยินข่าวลือนะแต่ฉันไม่รู้ว่าใครเขาเป็นคนลือทุกคนคะ เหมือนว่ายายสองคนนี้นี่จะรู้เรื่องราวของเราบ้างเล็กน้อยเพราะว่าคนที่หัวชมพูคนนี้วันที่จำได้ไหมคะที่เรามาส่องที่เขาเล่นโทรศัพท์เนี่ยเหมือนเขาได้แชทคุยกับหัวหน้าชมรมปลูกผักค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเราคงจะต้องเก็บนางค่ะแต่คงไม่ใช่วันนี้เพราะว่าเราต้องลุ้นก่อนว่าตำรวจจะจับได้ไหมว่าเราเป็นคนทำ ทำปุ๋ยอะปุ๋ยชีวภาพอันนั้นอะเออเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับอืม ฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้คิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถามจริงๆนะถามจริงๆ ไอ้หน้าโรงเรียนเนี่ยกล้องวงจรปิด หรือว่าเครื่องดูดฝุ่น ทุกคนปาให้ฟังเสียง เหมือนไหมเครื่องดูดฝุ่นชัดๆไปกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ยันจังได้กลับบ้านหัวหน้าชมรมปลูกต้นไม้ได้หายตัวไปอย่างลึกลับและชมรมนี้ก็ไม่สามารถเปิดต่อได้เพราะปราศจากหัวหน้าแต่ว่าตำรวจก็ไม่มาเจอโอ้โห เรื่องราวมันช่างประทับใจค่ะบอกแล้วอย่าหวงสูตรบอกแล้วอย่าขี้หวงอะไรที่แบ่งปันคนอื่นได้ก็ให้แบ่งรู้ไหม อย่ายึดเอาไว้คนเดียวค่ะ แบ่งแบ่งกันใช้แบ่งแบ่งกันทำฉะนั้นวันนี้ยันจังต้องขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้จะมีเรื่องสนุกสนุกอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของซุมนียันเดเระ <laughs> soomnyvivii แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเจอกันค่ะทุกคนฝันดีจ้า